สวัสดีครับ พบกับผมช่องรถแม่บ้านกับเด็กภูทร วันนี้เราจะมา battle กันระหว่าง เจ้า Yamaha Finn กับ Wave ในเส้นทางที่เราจะใช้กันคือ นี่เลยครับ ดอยอ่างขางครับผม เดี๋ยว ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึง จุดสตาร์ทขึ้นดอยอ่างขางนะครับ ระหว่าง เจ้า Yamaha Finn กับ Wave อันนี้เราจะมา ทดสอบ ขึ้นดอยกัน ว่าสองคันนี้จะ คันไหนจะขึ้นเขาดี กว่ากัน เส้นทางที่จะใช้ก็เป็นเส้นทาง ขึ้นไปดอยอ่างขางครับ ดูบรรยากาศ รอบๆก่อนครับ
ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอช่องรถแม่บ้านพาเที่ยวกับเด็กภูทร
อากาศดีมากครับ
ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เราจะมี
ขอขอบคุณครับ
น้องจอผู้ขับขี่เวฟ เดี๋ยวเราจะออกสตาร์ทกันตรงนี้เลยนะครับ คลิปนี้ไม่ไม่ใช่การแข่งขันแต่อย่างใดนะครับเป็นการทดสอบขึ้นเขา เพราะบางจุด น่าจะขึ้นเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับผม เดี๋ยวเราดูป้ายก่อน ข้างหน้า เป็นทางเขาสูงชันและคดเคี้ยว สภาพรถยนต์ไม่ดี ผู้ขับ ไม่ชำนาญ ทาง โปรดใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ด้วยความเคารพและปรารถนาดี โอเค เดี๋ยวเราจะออกสตาร์ทจากตรงนี้กันเลยนะครับ อันนี้ รถไม่มีสัมภาระอะไรนะครับ ของผมมีนิดนึงครับ ประมาณยี่สิบกว่าโล โอเคไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวเราจะทำการ battle กันนะครับจากจุดตรงนี้ไปดอยอ่างขาง โอเคไปกันเลย สวัสดีครับ พบกับผมช่อง รถแม่บ้านพาเที่ยวกับเด็กภูทร วันนี้เราได้มีโอกาส นำเจ้า Yamaha Finn มา battle กับเจ้าเวฟ ในเส้นทาง ทางหลวงชนบท ทางขึ้นไปดอยอ่างขางนะครับ นี่ครับดอยอ่างขางอีกห้ากิโลจุดเริ่มต้นของเรา เราจะมาลองดูกันว่า คันไหนจะขึ้นเขาดีกว่ากัน ตอนนี้เจ้าเวฟทิ้งห่างไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพยายามอัดเต็มที่ เพื่อจะทำการ ลองดูว่าจะแซงได้ไหม หายไปแล้วครับเจ้าเวฟ อากาศก็เย็นครับตอนนี้ โอ้เวฟไปดีมากเลย เดี๋ยวเราจะเจอจุดตรงไหนบ้างครับที่การขึ้นเกียร์หนึ่งเกียร์สอง คลิปนี้ดูกันยาวๆเลยนะครับ เข้ามาได้ที่ศูนย์ เวฟแล้ว ดันกันยาวๆครับ โอ้ ยอดดอยครับ ใต้ตะวันออก ดันขึ้นเลยครับดันขึ้นไปก่อน เริ่มดันเนินแล้วครับ อากาศมันครึ้มๆครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์สามอยู่นะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ เหลือสองแล้วครับ โค้งนี้ครับเหมือนจะเป็นโค้ง โค้งหักศอกมั้งครับ โค้งนี้ต้องคานเกียร์หนึ่งขึ้นแล้วครับ โค้งนี้ ต้องขึ้นเกียร์หนึ่งครับ ดูบรรยากาศครับ มันอยู่ที่การเข้าเกียร์ด้วยนะครับ ถ้าเข้าเกียร์ไม่ถูกก็รถมันก็จะแรง แรงมันก็จะตก อยู่ที่ ทักษะด้วยครับ รถชาวบ้าน วิ่งสวน ลงมา เหมือนได้กิน กินเบรกไหม แนะนำใครที่มาเที่ยว ตอนลงนะครับ แนะนำให้จอดก่อนครับ ตามเจ้าเวฟไป โอ้ยโค้งนี้ สาดมาต้อง สาดโค้ง โอเคครับดันต่อดันต่อ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์สองครับ ระหว่าง Yamaha Finn กับ Honda Wave ตอนนี้ก็ ไม่ทิ้งห่างกันเท่าไหร่ครับ ต้องเหลือเกียร์หนึ่งครับตรงนี้ ทางข้างหน้าก็คงเป็นเกียร์หนึ่งเหมือนกันครับ ขาขึ้นแล้วครับ เราจะพยายามแซงครับตรงนี้ ว่าแรง ใครจะอัดดีกว่ากัน ไอ้ฟินไอ้ฟินฟิน แซงเจ้าแวะไม่ได้ไปไป คลิปนี้ไม่ใช่การแข่งแต่อย่างใดนะครับเป็นการทดสอบ เพราะความเร็วที่ใช้ก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองครับ แล้วมันเป็นทางขึ้นเขาครับ ความเร็วจะไม่มากครับ ตอนนี้อยู่ที่สามสิบเกียร์สองครับ ขับขึ้นมาข้างบนดอยอ่างขางครับหมอกเริ่มหนาขึ้นครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ บีบแต่นิดนึงครับโอ้โหโค้งนี้ โอ้ โหเกียร์หนึ่งเกือบจะไม่ขึ้น มีฉลับนิดหน่อยครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับ หมอกเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วนะครับ อากาศหนาวครับ ใครที่มาเที่ยวโซนภาคเหนือนะครับ อย่าลืมนะครับ เส้นทางดอยอ่างขางนะครับโอ้ ดีมากเลยครับ อะไรกันเนี่ย ออกเต็มเลย หนาวด้วยครับ มันก็แซงยากเหมือนกันนะครับมันเป็นทางขึ้นเขา มันจะครบเกียร์สองเกียร์สามเกียร์หนึ่ง มันอยู่ที่ทักษะการขับด้วยครับ ทักษะการเข้าเกียร์ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันขึ้นมันลง โอ้ไอออกไปเลยครับตรงนี้หนาวครับ อย่างฟินครับ ตอนนี้ขึ้นเกียร์สองครับเจ้าเวฟเหมือนจะทิ้งห่างไปหน่อยครับ ไม่รู้จะลงเกียร์หนึ่งหรือเปล่าครับ ของผมลงเกียร์หนึ่งครับ น้ำหนักตัวผมประมาณหกสิบกิโลนะครับ ของก็ประมาณสิบกว่ากิโล คนขับเวฟคันข้างหน้าหนักประมาณเจ็ดสิบครับผม ก็น้ำหนักก็พอๆกันครับผม ขับเกียร์สองนะครับ สายแต่หน่อยครับมันเป็นโค้งครับ ผมขึ้นเกียร์หนึ่งครับ ตามขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้มองครับมอง มองแทบไม่เห็นครับ มันสวยมากเลยครับตรงป่าสนนะครับ ในกล้องคงจะไม่เห็นนะครับ ผมว่านี่หน้าฝน หน้าขับรถเที่ยวนะครับถ้าได้มีโอกาสนะครับ ไม่ใช่แต่หน้าหนาว เหมือนเราจะเจอเวฟอัดสองข้างหน้าครับ สองสอง นี่ครับ เวฟก็ขึ้นดอยอ่างขางก็ได้ครับนี่ครับดูน้ำหนักน่าจะเป็นรถชาวบ้านนะครับ อัดสองกันมา แต่ก็ขาดขึ้นเรื่อยๆครับได้อยู่ครับอัดสอง โอ้บรรยากาศฟินมากเลยครับ โอ้โห มองแทบไม่เห็นเลยครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงบนยอดดอยนะครับ คือมันทำการกัน แซงยากนะครับมันเป็นทางขึ้นเขาผมก็พยายามจะแซงนะครับ เขา ก็พยายามจะสูงขึ้น เพื่อไม่ให้เสียกำลังรถ ความเร็วก็ ยังไม่ทิ้งห่างกันเท่าไหร่ครับ เราก็มองเห็นท้ายท้ายกลุ่มของน้องอยู่ เดี๋ยวเราจะต่อทางนี้เลย เหมือนจะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ เป็นไง ตอนนี้เราก็มาถึง จุด กลางเต็นท์ ดอยอ่างขางครับม่อนสน ดูเสียงเครื่องกันหน่อย อันนี้ดูพอเป็นวิทยาทานนะครับการทดสอบระหว่างเจ้า เวฟ กับเจ้า Yamaha Finn นะครับ ก็ขึ้นดอยอ่างขางได้นะครับ ขึ้นสบาย เมื่อกี้ก็เจอรถชาวบ้านเขาอัดสองเขาก็ขึ้นมาได้ครับ
ก็จะมาขอตอบ คำถามพี่ท่านหนึ่งที่ถามว่า Yamaha Finn กับ Honda Wave คันไหนขึ้นเขาดีกว่ากัน จากการทดสอบการขึ้นเขาดอยอ่างขาง ก็กำลังเครื่องก็พอๆกัน สำหรับเรื่องการประหยัดน้ำมันผมก็ยกให้ Honda Wave ประหยัดกว่านิดนึงครับ เพราะว่าผมเคยใช้ Honda Wave มาตั้งแต่ Wave Z Wave ร้อย Wave ร้อยสิบ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดว่า Yamaha Finn ประหยัดกว่า ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผม ถ้ามีโอกาส ผมจะทดสอบ ขับ Yamaha Finn จากชายแดนไทยพม่า ไปชายแดนกัมพูชา ในระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย โล จะใช้ระยะเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ขอจบคลิป การทดสอบขึ้นเขาดอยอ่างขางระหว่าง Honda Wave กับ Yamaha Finn ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอช่องรถแม่บ้านพาเที่ยวกับเด็กภูทร ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ